One, two, three, four.
นางงามพาไปรีวิว by รถเบนซ์กับ Kwangtung ค่ะ
ตุ้งรีบเดินไปไหนอะ
นี่วันนี้หิวมากเลยค่ะ หิวอยากจะกินมากๆเลย แต่วันนี้คิดอยากจะกินปิ้งย่างไงก็เลยนี่เลยคิดถึงวังกุ้งวังโคเรีย ปิ้งย่างบาร์บีคิวปิ้งย่างนะคะ
อืม
เราอยู่ที่นี่เลยหน้าร้านเลย
โอเค
วันนี้เรามีใครบ้างวันนี้ร่วมจอยกับเรามา
ไปกันเลย
ใครบ้างวันนี้จะมาอ้วนพร้อมกัน
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะก็คือน้องจ๊ะจ๋าแนะนำตัวหน่อยค่
ใช่วันนี้ค่ะ นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ถอดหมวกนะ
ะ
เห็นไหมไม่ถอดหมวกได้ไหม
อ่าอ่าได้ได้
แนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะจ้าจ๋ารองอันดับ 3 MUT ขอนแก่นปี 2024 ค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้นะคะเราก็มี exclusive อีกท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเข้ามาก่อน
สวัสดีค่ะ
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 นี่นะคะก็คือเจ้าของช่องของเราสองคนนะคะเบ่นนะคะ
ใช
แล้วก็ Kwangtung ค่ะวันนี้เราได้รับแขก
แขกรับเชิญพิเศษ
แขก เป็นคุณจ๋านะคะวันนี้
เป็นน้องจ๊ะจ๋า
วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จ๋ารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะมาครั้งแรกเลย
อ่าครั้งแรกของน้องจ๊ะจ๋า
ครั้งแรกตื่นเต้นแบบเป็นคนที่ชอบปิ้งย่างอยู่แล้วแต่ว่า
อ่า
จะดูว่าแบบเอ้ยตัวเองอ่ะจะกินได้เยอะแค่ไหนอุ๊ย
<laughs> ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันในร้านเลยนะคะ ว่ามีอาหารอะไรให้น่าทานแล้วก็อีกอย่างเลยนะคะ คือพี่เจ้าของร้านน่ารักมากๆนะคะ
ใช
พี่บัว
่พี่บัว
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามพี่บัวกันนะคะ ว่ามีสาขาอะไรแล้วก็วังโคเรียกับวังกรุงเนี่ยเกิดขึ้นมาจากอะไรนั่นเอง
อ่า ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเลยค่ะ ไปเลยมาเลย
นางงามพาไปรีวิ ว by รถเบนซ์กับ
หิวไม่ไหวแล้วหิว
Kwangtung ค่ะ
วันนี้นะคะก็อาหารมีทั้งไทยเกาหลีนะคะ ก็จะมีโซน Korea บาร์บีคิวนะคะไทยบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็
Korea food ค่ะ
Korea food นะคะ
ใช่ค่ะ เรามีหลากหลายให้เลือกค่ะ เราทำความสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับหลากหลายลูกค้า แล้วก็สนองตอบความต้องการต่อลูกค้าทุกท่านค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตักก่อนนะคะพี่บัว
ได้ค่ะยินดีค่ะตามสบายนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
คำสั่งไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ย่างของเรานะคะจะขาดเมนูเนื้อก็ไม่ได้นะคะ นี่เลยค่ะเมนูแรกนะคะ สันคอหมูค่ะ หมูสามชั้นนะคะ เนื้อวังกุ้งเนี่ยค่ะเป็นเนื้อสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะ โอ้โห อันนี้ represent มากนะคะ แล้วก็นี่ค่ะสันคอหมูวังกุ้งนี่ สันคอหมูพริกไทยวังกุ้งนะคะ แล้วก็เนื้อติดมันวังกุ้งค่ะ ต่อมาค่ะหมูสามชั้นมิโซะนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ คือแบบเนี่ย present มากเลยหมูสามชั้น spicy หนังหมูอันเนี้ยอร่อยมากนะคะ คือมาปุ๊บแล้วคือเกาหลีมากๆ คือหนังหมูตอนที่หนังหมูเขามีความแบบไหม้เกรียมๆนิดนึงคือหอมอร่อยมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะอกไก่นะคะ ไส้กรอกพันเบคอนนะคะต๊อกพันเบคอนค่ะ ปูอัดพันเบคอนนะคะ ชีสฝรั่ง ชีสข้าวโพดนี่เห็ดเข็มทองพันเบคอนนะคะ แซลมอน ไข่ปลาหมึกนะคะคางปลาหมึกและก็กุ้งสดค่ะ โอ้โห ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เนื้อหมูเนื้อของเขาแบบดูเยอะมาก คือทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรบ้างโหยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดไปกันต่อค่ะ หมูหมักนุ่มพริกไทยดำหมูหมักนุ่มน้ำมันงา หมูหมักนุ่มบาร์บีคิว หมูหมักนุ่มนะคะเปาปลาเปาปลานะคะ โบโลน่าค่ะ ไก่ย่ออุบลโอ้โห มาจากอุบลเลยนะคะ แล้วก็ เปาไส้กรอกปูอัดโอ้โหทุกคนค่ะอยากจะบอกเลยว่า คือมาที่วังกุงนะคะโคเรียบาร์บีคิวปิ้งย่างนะคะ ทุกคนค่ะสาขาตลาดต้นตาลนี่บอกได้เลยว่า ถ้าชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสาขาสายเนื้อ สายเนื้อหมู สายไก่ สายอาหารทะเลคือจบครบที่วังกุงโคเรียเลยค่ะ เดี๋ยวไปดู station ต่อไปเลยค่ะ ไปเลย
โอเคค่ะ มาโซนนี้นะคะ จะเป็นผักแล้วก็เป็นกับแกล้มเยอะๆเลย อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าดอง สีสันน่ากินไหมทุกคนที่ขาดไม่ได้ อร่อยมากๆเลย ก็จะเป็นกิมจินะคะ นี่ เราก็จะหยิบไปก่อนแค่นี้ เพราะว่ามือเรามีแค่นี้ เดี๋ยวมาหยิบใหม่อีกรอบนึงนะ นี่ดูเลยดูเลย เยอะแยะ ใครที่ชอบนะคะ ก็สามารถมาเติมได้เลย เติมได้แบบจุกๆเลย ใช่ อันนี้ นี่อุ้ยใครชอบผลไม้มีแตงโมด้วยนะ มีเยอะ มีเยอะ ถ้าหมดของหมดนะคะ บอกพี่พนักงานได้ว่าหมด พี่พนักงานเขามาเติมให้นะ
นอกจากที่จะมีไทยบาร์บีคิวแล้วก็ Korea บาร์บีคิวแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีอาหารสตรีทฟู้ดนั่นเองสำหรับท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบทานอาหารสตรีทฟู้ดเราไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีแล้วนะ เพราะว่าที่ร้านนี้นะคะเขามีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซุปกิมจินะคะ แล้วก็ซุปสาหร่ายแล้วก็จะมีเป็นฮอทดอกผักเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็จะเป็นไก่ทอด เป็นไก่ราดซอส ซึ่งอันเนี้ยเป็นชอบ เป็นคนที่ชอบกินไก่อยู่แล้ว แล้วก็มีข้าวผัด แล้วก็จะมีในส่วนของโต๊ะซึ่งโต๊ะรอบก่อนที่เบนซ์มาต้องบอกว่าอร่อยมากทุกคน คือเราไม่เคยกินที่มันเป็นแบบว่ารสชาติเกาหลีจริงๆนะ ต้องมาลอง และก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ทุกคนต้องคิดถึงเวลาที่กินอาหารสตรีทฟู้ดของเกาหลีนั่นก็คือคิมบับนั่นเองทุกคน ซึ่งเป็นชอบมากๆนะถามว่าเป็นคนที่ชอบกินอาหารเกาหลีไหมก็คือชอบแต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นคิมบับแล้วก็ เขาใส่ใจมากๆนะคะ มีกลิ่นของงาที่หอมมากๆเราไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่วัน
อันยอง
안녕하세요
ค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่วังคุง Korea บาร์บีคิวปิ้งย่างนะคะ สาขาตลาดต้นตาล
ค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่บัวค่ะเจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่บัวคะหนูอยากถามเรื่องว่าทำไมถึงเปิดร้านความเป็นมานะคะความเป็นมาของทางร้าน
ค่ะ อ๋อได้ค่ะยินดีค่ะในส่วนของตรงเนี้ยค่ะที่แรกที่เรามาเปิดก็คือที่ฮักมอลชั้นหนึ่งซึ่งชื่อร้านว่าวังโคเรียตรงนั้นนะคะเราจะโฟกัสมุ่งเน้นที่เป็นทุกอย่างเป็น
อืม
original เกาหลี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิมจิหรือส่วนของอาหารหรือในส่วนของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกาหลีเรานำเข้ามาทั้งหมดจากปูซานค่ะ
ว้า
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าทุกท่านที่มาที่เนี่ยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงว่าต้องบินไปทานที่เกาหลีถึงจะได้เกา
ว
original เกาหลีหรือว่าต้องไปที่สุขุมวิทหรือว่าต้องไปที่รัชดาไปโคเรียทาวน์ไม่จำเป็นค่ะมาที่ตลาดต้นตาลหรือว่าที่ฮักมอลก็ได้ทานแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะและอันนี้เป็นคำถามที่เบนอยากถามก็คือพี่บัวชอบอาหารเกาหลีอยู่แล้วเหรอคะหรือ
ค่ะ เป็นทุนเดิมค่ะแล้วก็ ได้ในส่วนของการแต่งงานค่ะแต่งงานค่ะกับคนเกาหลี
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยมีความคิดเห็นว่าเราชอบชื่นชอบในเรื่องของอาหารเราน่าจะทำสิ่งที่ชอบเนี่ยออกมาได้ดีค่ะ
แล้วก็ ค่ะ
ว้
ค่ะ
และทุกคนอย่าลืมนะคะว่ามีสาขาฮักมอลแล้วก็สาขาตลาดต้นตาลไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือรอบนอก
าว
ค่ะ
ที่ท่านใดสะดวกสาขาไหนสามารถไปได้รสชาติเหมือนกันทั้งสองสาขาแน่นอนค่ะ
นี่แล้วก็ของก็นำมาจากนำเข้าจากปูซานเลย
อ่านำเข้าจากปูซานเลย
ถูกต้องค่ะ
พี่สาค่ะ
ค่ะก็อยากจะถามว่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมงมีวันปิดวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรมีกับเขาไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียนให้ลูกค้าทราบว่าร้านของเราอะให้บริการทุกวันค่ะ
ว้าว
ถ้าเป็นใช่ค่ะถ้าหากว่าเป็นที่วังโคเรียค่ะที่ฮักมอเปิด11โมงครึ่งถึง4ทุ่มแต่ว่าถ้ามาที่ต้นตาล4โมงเย็นถึงตี 2เลยค่ะ
โอ้
สำหรับท่านใดที่แบบเอาใจหิวคนหิวดึกอะไรอย่างนี้ได้เลย
ก็คือคนแบบ ใช่ใช่สายหิวดึกนะคะโอ้วันนี้นะคะก็
ค่ะแล้วก็ยังมีในเรื่องของที่บัวรับจัดเลี้ยงไหมคะถ้าสมมติอย่างน้องศึกษานักศึกษาใหม่หรือการเรียนจบ graduation ของพวกนักศึกษาหรือรับจัดเลี้ยงบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ติดต่อมาได้เลยค่ะ
เขารับจัดเลี้ยง
เพราะว่าในส่วนของวังโคเรียค่ะเรามีสามารถรองรับลูกค้าได้สูงสุด130ท่าน ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นที่สาขาวังกุงเนี่ยเรารองรับได้อะเกือบ200ท่านเลยทีเดียว
130
ว้า
ใช่ค่ะ
ว
ค่ะ
โหวันนี้นะคะเราก็คือวังคุงนะคะโคเรียบาร์บีคิวปิ้งย่างคือจบครบเลยเพราะว่าเนื้อหมูนะคะอุปกรณ์เนื้อหมูทุกๆอย่างนะคะนำเข้าจากปูซาน ก็คือมาอยู่ประเทศไทยนะคะ อยู่กับขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นอยู่ตลาดต้นตาลอยู่ฮักมอนะคะ แต่ได้กินเนื้อหมูนะคะ เนื้อเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศเลยนำเข้าจากปูซานเลยว้าวโอ้วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะพี่บัวมากๆเลยนะคะมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะแล้วแวะมานะคะ
อย่าลืมนะคะ ดูรีวิวกันได้นะคะนางงามพาไปรีวิว เย่โอ้โห วันนี้นะคะ ลงเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ นี่คือ
สวัสดีค่ะ
อีกคนนึงนะคะที่เราทำช่องด้วยกันนะคะรีวิวหน่อยค่ะ อย่าทำให้เสียชื่อนะคะ นางงามพาไปรีวิว
ก็ สำหรับร้านนี้นะคะไม่ได้จะอวยแต่ว่าเบนซ์อะเป็นคนที่ชอบทานโตโบกิแล้วก็ชอบทานคิมบับอยู่แล้วคือเป็นคนที่ชอบทานอาหาร street ของเกาหลีมากๆแต่เราเคยกินแล้วแบบมันไม่ถูกปากแต่พอเรามาเปิดใจแล้วเราลองมากินที่แบบเราไม่เคยกินอย่างเงี้ยเอ้ยว้าวนะเพราะว่าคิมบับของพี่บัวเขาใส่ใจในการทำจริงๆเรารู้ได้เลยเพราะว่าเขามีทั้งงาแล้วก็น้ำมันงาที่แบบกินเข้าไปแล้วกลิ่นมันจะขึ้นจมูกจริงๆแล้วก็ในเรื่องของ ตกนะคะตกเขาก็คือเป็นกลิ่นแบบ มันไม่เหมือนที่อื่นอะแล้วยิ่งพี่บัวบอกเราว่า เป็นอะไรที่พี่บัวนำวัตถุดิบนำเข้ามาจากปูซานจริงๆก็คือแบบเป็นวาวมากๆนะคะแล้วก็นี่คือความรักซาลังเฮ
ค่ะใครที่ชอบเป็นเมนูปิ้งย่างนะอยากจะกินแบบอาหารเกาหลีแบบสไตล์เกาหลีเลยก็มาที่วังโคเรียนะคะวังกรุงที่ตลาดต้นตาลนะวันนี้เรามาที่สาขานี้มีอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่ฮักมอนะคะชั้นหนึ่งก็สามารถติดต่อทางเพจแล้วก็ทักเข้าไปได้จองคิวก่อนได้ มากันเยอะๆนะคะจะไปทานแล้วจะไปทานแล้วไม่ไหวแล้วหิวมากๆเลย
ขอบ อ่า ฝากช่องนางงามพามารีวิวหน่อยค่ะ
อ่า ก็ฝากด้วยนะคะช่องนางงามพารีวิวนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ พาไปรีวิว
ช่องนางงามพาไปรีวิวนะคะพวกเราก็จะทำคอนเทนต์พาไปกินร้านอร่อยๆที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะติดตามพวกเราได้นะคะฝากด้วยนะคะ
นี่ถึงเวลาแล้วนางงามพาไปรีวิวของเรานะคะ จะมากินแบบน่ารักน่ารักกรุบกริบก็ไม่ได้นะคะ นี่โอ้ทุกคนคะดูไก่ ซอสของเขา
น้ำปลาอร่อยมาก